โอเค จบได้ทันที
แต่อย่างใด
<laughs> โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะคุณก็อยู่กับผมใน ไหนอะ ก็อยู่กับผมในเกม Mini Militia นะครับ ตอนนั้นแล้วเนาะ โอเค กดเลยครับ replay นะครับ อันนี้คือเล่นขำๆนะฮะ เอาไว้ ข้างบนนะ ข้างล่างไม่ได้ ข้างล่างเราควบคุมเนี่ยข้างบนเนี่ยแหละ โหมดอันนี้กัน
อ๋อฤาษีไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะ
หนุกไหมหนุกครับหนุกครับเกมนี้ก็หนุกอยู่นะ
ไปด้วยกัน โอ้โห เนี่ยฤาษีมาสองตนนั่งคู่กันมา
ถ้าใครเล่นเป็นก็หนุกนะครับ
เหมือนกันทั้งคู่นะฮะฤาษีเป็นฮอนด้าครับส่วนพระสงฆ์เป็นวอลโว่นะครับเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สอบสวนของสภ.เมืองกาฬสินธุ์นะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุทั้งฝ่ายมา
โอเค 7 6 5 4 โอเค 4 ไม่มีใครกดก็กดยกเลิกไม่ได้นะ
ข้อหาขับขี่รถโดยประมาทดำเนินผู้อื่นเสียหายแล้วนะครับ
ดูแล้วก็น่า จะโหดกันนะครับ
ทั้งคู่ก็มีการพูดจาแล้วก็ยอมความกันแต่ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์เรื่องการขับขี่รถโดยความเหมาะสมนั้น
โอ้ยโอ้โหต้องไว้ตรงนี้เหรอ
สอบถามความฤาษีไม่เป็นไรแต่พระภิกษุขับรถได้หรือเปล่านะครับพระภิกษุที่ชื่อว่าพระภิกษุท่านก็บอกว่าวัดที่อาตมาอยู่เนี่ย
ผมเล่นเก่งมาก
จำเป็นต้องมีรถในการทางเพราะพระเดินเท้าไม่ไหวบางครั้ง
เดี๋ยว
ไม่อยู่ก็ต้องขับออกมาเอง
ค่ะ แต่ไปเรื่องราวของ
เฮ้ย ผมเป็นไรน่ะเอ้ยทำไมขยับไม่ได้
ที่โซเชียลออนไลน์เขามีการโพสต์ภาพนี้แล้วก็ทำให้แม้โดยเฉพาะทีมงานของเราในแต่ละคนร่างใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะไม่สบายใจถ้าเขาบวกกันแบบนี้เนี่ยโอ้โห
เอา โอ้เวน
นี่เป็นภาพที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์ค่ะเป็นการแชร์ภาพของผู้ใช้ทวิตเตอร์นะคะชื่อ
โถ่เอ้ย ต้องมาเข้าใหม่อีกเนี่ย
@y เฉลิมชัยค่ะเป็นภาพป้ายอัตราค่าโดยสารของวินรถมอเตอร์ไซค์ย่านลาดพร้าวนะคะอ้างว่าเป็นย่านลาดพร้าวที่บอกแบบนี้ค่ะเพื่อความสะดวกกรุณาเตรียมค่าโดยสารให้พร้อมผู้โดยสารที่มีน้ำหนักเกิน
เนี่ยเกมมันชอบเป็นแบบนี้แหละ
80 กิโลกรัมเนี่ยบวก 5 บาท
ไฮทาวเวอร์ ไฮทาวเวอร์โอเค
ร้อนเลยอันนี้เนี่ยที่ทำให้ทีมงานเราเดือดร้อนมากเลยนะคะเขาเรียก
แน่แน่ชอบมากด่านเนี้ยถนัดเลยครับ
3 บาท ขอบคุณผู้ใช้บริการ แต่ผู้สื่อข่าวเรานะคะหลังจากที่เห็นภาพนี้แล้วนะคะก็เลยไปสอบถามกับผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบกคุณสุกรีจารุกุลบอกว่าตามที่มีการร้องเรียนมานะคะในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะก็ไปตรวจสอบว่าตรง
รอนะรอคนเต็ม เฮ้ย ไม่ต้องก็ได้ จัดไปครับ let's go
จุดนี้เนี่ยที่ร้องเรียนกันมาเนี่ยน่าจะเป็น ทางหลวงนะคะแล้วก็ไปเขียนป้าย
<laughs>
ค่าโดยสารตามน้ำหนักของ นะคะหรือว่าคนที่ซ้อน ทีนี้ทาง ของ หลังจากลง คุณสุกรี ผู้โดยสารเนี่ยก็ทำ
เออเต็มหน้าเลยตกใจนึกว่าปืนทอง
ตามกำหนด เชื่อว่าน่าจะถูกแกล้ง
ปืนทองอยู่บนนู้นนะเห็นไหม
แก ล้งกันหรือเปล่านะครับมีคนตัดต่อภาพหรือเปล่าอย่างไรก็ตามหากตรวจพบว่าใครเก็บค่าโดยสารเกินอัตราที่กำหนดก็คือ
<laughs> เอ้ยมันบินได้แล้วอะ ทำอะไรพวก
เสื้อวินคืน
โอ้โห มันเอาสไนไปแล้ว
ไปที่นะคะที่นครศรีธรรมราชชาวบ้านเขาร้องเรียนมานะคะว่ามีผู้รับเหมาเข้ามาซ่อมถนนแต่ปรากฏว่า
no
บอกว่าสถานยางแล้วน่าจะเป็นต้นจาก
โอ้โหสไน
ไปผ่านมา
ไปละบ๊ายบาย
ถนน มากนะคะเมื่อวานนี้ผู้ใหญ่บ้าน ของพื้นที่ตำบลทองอำเภอ ธงชัยใจสบายร้องเรียนศูนย์ข่าวนคร บอกว่าคนที่ขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมาถนนสายนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีช่วงบ้าน
โอ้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 ไอ้บินสิ
ก็ความเดือดร้อน มีการ จราจรทำให้ผิวการ
สองสอง
ไม่ดีอยู่แล้วกลายเป็นหลุมเป็นบ่อ ยาง รถยนต์ มอเตอร์ไซค์
โอ้โห
ตกบ่อเนี่ยกันเป็นประจำก็ว่าได้นะคะได้รับบาดเจ็บรถเสียหายกันไปแล้วหลายคันผู้ใหญ่ธงชัยบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้อำนวยการโรงเรียน
คังคะทวีสิน
ใช่ผู้อำนวยการ ทวีสินนะคะที่ผู้อำนวยการกัตนาศรีสุวรรณเนี่ยนะคะ
เต็มหน้าเต็มหน้าครับเต็มหน้า
ค่ะ เสียหลักพลิกคว่ำช่วง เดียวกันในระหว่างที่ผอ.
I can kill you หมายถึงใครครับ
ปัทมาซ่อมรถอยู่เนี่ยนะคะก็มีรถไถตกหลุมอุบัติเหตุตกไปด้วยกัน9คันด้วยกัน
ให้กับรถเป็นจำนวนมากแล้วถนนสายนี้ครับคุณผู้ชมเป็นถนนสายระหว่างและกลาง
อืม
เพราะฉะนั้นปริมาณรถสัญจรไปมาตลอด24 ชั่วโมงผู้ใหญ่
อืม
มีการร้องเรียนแล้ว
เต็มหน้าฮะ
ระหว่างปรับปรุงซ่อมแซมผิวการจราจร 2ช่องทางจราจรลอกผิวยางมะตองเดิมออกยางมะตอยเดิมออก
อันนี้เอาไว้มองเฉยๆ ทำถือไปเป็นขู่ครับ เออ
มีการของผู้รับเหมาแบบนี้ที่คุณเองไม่มีคน
โอ้โอ้ อืม
ไม่ แล้วขณะที่วิ่งไปผ่านมาก็เกิดฝุ่นละอองฟุ้งกระจายพอมันมีฝุ่นก็มองป้ายเล็กๆนั้นไม่เห็น
ไม่ให้ไม่ให้
ก็บอกว่าร้องเรียนนะคะทั้งแขวงการทางร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางสามรองอำเภอมาแล้วครั้งหนึ่ง
ขอ มันเกลียนะปืนนะ
ก็ทราบว่าทางแขวงการทางเนี่ยได้มีการกำชับให้ผู้รับเหมา
เฮ้ยสไนด์ หนูขอ
ทำความสะอาดโอ้โห
เออไม่ได้
ไม่เห็นเลยคุณผู้ชมอย่างนี้มันอันตรายเลยค่ะโดยตอนนั้นเนี่ยก็มีการสั่งการให้ติดตั้งสัญญาณไฟ
เขาก็มีสไนด์หลบก่อน
แล้วก็ป้ายเตือนนะคะแต่ว่า ผู้ใหญ่บอกตรวจดูแล้วไม่มีการติดเพิ่มนะคะนอกจากนี้ ประชาชนอีกมาร้องเรียนกัน
อืมอืม
บอกว่าตัวเองชาวบ้านที่มีบ้านอยู่บริเวณดังกล่าวได้รับความเดือดร้อน
ลบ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  โอเค
ร้านอาหารจะไปขายยังไงล่ะคะตอนนี้ใช่ไหมคะ
ถือไว้ขู่กันนะ
ในละแวกรัศมีประมาณ 1-2 กิโลเนี่ย ขายไม่ได้เลยฝุ่นเยอะนะคะจะประกอบอะไรชาวบ้าน พยายามแก้ไขปัญหากันด้วยการโดยการเอาน้ำมาราดแล้วก็เอาทางมะพร้าวหรือว่าวัสดุอื่นๆเนี่ยมาวางกั้น
<laughs> ตายเฉยเลยไปเอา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  อืม
แล้วก็เตือน
รอดได้ไงน่ะ
รถที่สัญจรผ่านไปผ่านมาแต่ก็ไม่ได้ผลค่ะ
บอกพิกัดอีกทีนึงนะครับนี่คือถนนสายนครศรีธรรมราช
โอเคครับเราเอาบินไม่จำกัดนะ
ช่วงบ้านควนหัวช้างหมู่ 10
ไม่ได้
อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
คุณผู้ชมคะพักกันตรงนี้สักครู่นะคะช่วงหน้าที่บุรีรัมย์ค่ะมีชายวัย
อืม
40 ปีนะคะเมายาอย่างหนักก่อเหตุใช้สว่านเจาะทั้งศีรษะใบหน้าและลำตัวของภรรยาเสียชีวิต
ถือไว้ขู่ครับถือไว้ขู่ไม่ใช่แบบไม่ได้ขู่มันถือไว้แบบ เอาไว้มองนะฮะ
ซื้อประกันรถให้ยุ่งขนาดนี้มานี่โปรแรงแห่งปีประกันรถชั้นหนึ่งเริ่มต้น 900 บาทผ่อน 0% สูงสุด 10 เดือนถึง
เย่
31 มีนาคมนี้ซื้อได้ที่เทสโก้โลตัส
ไปเอาไปไหนกันหมดล่ะ
โทร 1712 เมื่อมีอาการริดสีดวงทวารใช้ ฮิมโรผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติริดสีดวงนึกถึงฮิโมโรฮิโมโรกล่องสีฟ้า
อืมอืม เออ เกรียนมันเกรียนอะ โอ้ โห14โอ้ ไม่ได้เคยได้เก่งขนาดนี้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายเถอะพวก น่าตายยังมีศักดิ์ศรีครับ